ตอนนี้มีอยู่เก้าโมงแจ ชื่อมอง
เก้าโมงนี่คือ
เหมือนกับชื่อมันชื่อมองแจ
มองเจ
มันชื่อมองเออมันชื่อมองแจ
โอ้ได้รูนด้วย
นี่ สเกลไปช่วยวินตัวหนึ่งไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ
แป๊บนึงบอส กูกลับไป
เฮ้ยเฮียมึงไปไหนเนี่ย โอ้โหเฮียโคตรเฮียมึงอะ
อะไรวะ
ไม่รู้
เย่เค
ตอนนี้มีอยู่เก้าโมงแจ
พี่เยได้บัตรลัด
มีอยู่หลายโมงแจนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่เก้าโมงแจ ไว้เอาไว้
เอางี้มีตัวเล่นมันเล่นตัวปลอม
<laughs> เอาคุณเล่นตัวปลอมเลยอ๋อขอโทษขอโทษ ตอนนี้มีอยู่เก้าโมงแจ
เอาอะไรเอาอะไร
มึงจะเอามาทำไมมึงบังกูเนี่ย
เชื่อ
<laughs> เอาว่าโนแมด
ฝากเอาไว้ในกายเธอ
โอ้ยมันก็ตอดเจ็บอยู่เด้อ
ให้เธอรับไปอุ่น
เวลห้าแล้วอ่ะมึงยังเวลสามอยู่เลย
ความไหลและอุ่นไปจากฉัน ฉันจะคอยติดตาม ไปกับเธอนั้น ชื่อมองเลยแก โอเคเวลโนแมดมีแต่เวลทำอะไรไม่ได้หรอก
อ่ะอ่ะห้าโอเค
เนี่ยรัดคีมันเยอะๆเอ้ยเอ้ยสัตว์ตีเวงเกอร์
ทำเล่นไป
ตอนนี้มีอยู่เก้าโมงแจ ศัตรูกำลังไปเลนกลาง
ทำเสียงเด็กเกรียนอีกแล้วหัก
ศัตรูกำลังไปเลนกลางศัตรูหายไป ตอนนี้กูเห็นหน่อยฟินฟินตายหาอย่างนี้นะ
โนแมดมาจากไหนครับ
กูบอกแล้วกูบอกแล้ว กูบอกแล้วบอกทั้งไม่ บอกทั้งกด
อ๋อเดี๋ยวจะ
เอาอะไร
ทำไมสัตว์เลี้ยงเป็นงี้วะ
แต่มึงทำอะไรที่อะไรไม่ได้
ไม่ไม่มัน มันมาจากไหนวะกูปกติไม่มีไม่ใช่เหรอ
skill ไง
จริงเหรอ
เออมันจะเป็น
เมื่อก่อนไม่เคยเห็นนะ
skill อย่าง skill มีมึงไม่ได้กดป่ะ
จริงเหรอ
เออนกมึงอะทำอะไรไม่ได้นกอะเป็นหวาดมึงเอาไปตั้งอันนี้ดิ เอานกไปตั้งมันตรงนี้ ได้ดูรุนโอ้ยเหี้ย มึงมึงเอานกไปตั้งมันตรงนี้อ๋อไอ้ห่าแล้ว
ตายแล้ว กูเรียกใหม่ก็ได้กู
เอาดิ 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 เอาดิ
ตอนนี้มีอยู่เก้าโมงแจ ชื่อม่องนะแจ๊
เอาไหม
กูมันเหนื่อยใจกู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยววันนึงนะ เดี๋ยวเรามีอันตีก่อนเราจะเข้าพร้อมๆกัน เดี๋ยวกูจะใบให้ก่อน <laughs> แล้วมันก็จะอันตีไม่ได้
พอมันพอมึงใบแล้วกวนติหรือว่า skill หนึ่งก่อน
พอพอมึงพอใบแล้วใช่ไหม มึงก็พุ่งเข้าไปอันตีบอมสกิลหนึ่งตบกูอันตียัด
ชิบ ชิบหายอันเยอะชิบหายเลย แม่งกดสี่อันอะ Tundra นี่
สกิลน็อกไม่ต้องก่อนหรอก
ใช้เมาส์เอาเนาะ มากู ulti มาละ <laughs> กูพร้อมแล้ว
แล้วอันตีกูไม่มาเลย
มึงนี่ช้าเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ากูอันตีมันตอนท้ายมันก็อันตีกลับเลย ทำไงดีว่ามองนะเจ๊ เครียด
ก็ให้ตายแบบ combo เดียวอะ
อืมแล้วผมจะตาย มันอยู่ที่มึงแล้ว
<laughs> อยู่ที่กูชิบหาย เนี่ยเอาไหมเอาเลยไหม
เอาไป เอาเอาเอาเลยเอาเลย
เฮ้ย
มันมันไม่มีอันตีแล้ว
เฮ้ยกูทำอะไรของกูวะเนี่ย
เออเดี๋ยวอันตีแล้ว
เออเออเออกวนติไปแล้ว
เออ ชื่อมองนะเจ๊
เมื่อกี้ไปกด skill สองทำไมวะเนี่ย
เออมึงมาเรียกสัตว์กูงงเลย
<laughs> กู กู
กูเลยเครียดกับมึงเอาเลยเอาเลย
กูวางนิ้ว กูวางนิ้วผิดเมื่อกี้
เรียกสัตว์ออกมา
มันต้องมันต้องวางแบบ Q Q E R
อีเสียสัตว์ข้างนอก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
วัดมึง มึงเข้าไปหามันนะ เฮ้ยเดี๋ยวกลับไม่ไปมา
ให้กูพุ่งไปเหรอ
ไม่ไปมากันเลย
แล้วสัตว์กูทำเป็นอะไรนี่
สัตว์มวยตรงนี้ เอานอกมึงเดี๋ยวเอาเป็นหวาดมันเป็นหวาดได้ มาเนี่ยใครมานี่ กินมา เอาวันมา เดี๋ยวกูวันตีเข้าไปไว้เดี๋ยวกูวิ่งเข้าไปใบ้ก่อน เอาวันมา ตอนนี้มีอยู่เก้าโมงแจ ฟินเดี๋ยวฟินมาดิฟิน ว่าดาฟิน
เฮ้อไม่ได้ไม่ถึงแม่งเอ้ยชิบหายแล้วตายกู ตาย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 
แล้วกูรับออก
โอ้ยกลับบ้านโลดกลับบ้านโลด
โอ้ย
ฟินกลับมายิงนี่
กูแลก
ได้ไหมเนี่ยสเกลเอ้ยได้อยู่เกล สูมัน สูมันต่ำอื้อหือไม่ตาย เจ็ดเค ได้อยู่ได้อยู่ทีเดียวทีเดียวเอออีกสองอีกทีนึงอีกทีนึง ทีนึง ทีนึง
ตอนนี้มีอยู่เก้าโมงแก
คลิปไล่ยิงตาย เฮ้ยได้เลย
ชื่อม่องนะแจ๊
เออ
เอาสัตว์แล้วกูจะเอาถุงขนมเฮีย
ขวดเท่าไหร่วะ
ต้องเอานี่มาเห็ดเห็ดอายิโนโมโตะ ให้รสอูมามิ
That felt good, didn't it?
ฟาร์มเลยจังวะนี่
มาแล้วครับเห็ดอายิโนโมโตะนี่กินเห็ดนี้รสชาติเดียวกัน
เห็นอะไรอะ
เนี่ยเห็ดวินวอล์ก
เห็ดลิ้นจือ
อุ้ยเจอรีจิน
เห็ดยามาบูชิตาเกะ
เอ้ย เห็ดเดียวมาบูชิตะกิ เอาไว้หลบบาดเห็ดเนี่ย
ใช้ skill โคตร
ชื่อมองนะจ๊ะ
skill กูมันยาวแต่กูลากไม่เคยสุดสักที คือ skill มันยาวกว่าหน้าไอเนี่ยหน้าจอกู แล้วแบบกูจะลากทีก็ต้องโอ้โหเว้ย ดันป้อมไป
คิววิ่งกันนะ เอาไว้ล่า
ไม่ skill ไอ้นั่นนะ skill skill หนึ่ง ถอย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 
อ้อย อ้อย เฮ้ยเยีย ขอโทษเยียศัตรูหายไป กูช่วยเยียดีกว่านะ ชื่อม่งนะเจ๊ ไม่ต้องไปแล้วครับ มันอยู่มันอยู่
ไปดันป้อมไป โคตรเปลืองมานาเลยตอนนี้
เดี๋ยวเราก็มา เดี๋ยวกูมาแป๊บนึง
มานานี่ใช้โคตรเยอะ
เดี๋ยวกูไปช่วยม่องนะเจ๊ก่อน ชื่อม่องนะเจ๊ ตอนนี้มีอยู่เก้าโมงแจ๊
มานา
ล็อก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 
มึงก็มงอยู่นี่แหละ
ชื่อม่องนะเจ๊
บนไม่มีตัวอะไรมาเลยไหม เสียวๆอยู่ แตกแล้ววิ่ง แตกแล้ววิ่งกู
ทำไม่ได้
บาม
อ่ะแยกทาง
ป้อมแตกแล้วแยกทาง
วัดมากลางไหน
ได้ได้ มานา
เราจะได้อะไรไปนะฮะ
มานาก็ไม่มี ไปดีป่าวะ
ตอนนี้มีอยู่เก้าโมงแจ
มีลงมีรูเหลือไหมเนี่ย
อ่าโนแมนไหมล่ะ เฮ้ยโนแมนเนี่ยเอาโนแมนกันนี่ นี่เอาโนแมนกัน
โอ้เรียบร้อย เดี๋ยวไปช่วย เดี๋ยวไปช่วย
โอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ย
โอ้โหยโอ้โหหน้าสั่นจังหวะนี้ มาทำไมวะเนี่ย
เดี๋ยวแม่งโคตรที่ขี้ลาด เดี๋ยวเลย
เอาเลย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 
ตูมาแล้ว รอตูด้วย
ตอนนี้มีอยู่เก้าโมงแจ ชื่อมองก็เจ
ตายแล้วล่ะ ไปดันป้อมบนเลย เอาแบบให้แหก เอ่อ
นี่แหกสองป้อมบอกเฮ้ยดันป้อมแล้วเว้ยไหนๆก็มาแล้ว
skill
ดันป้อมแล้วเว้ย
เสียงมึงเปลี่ยนแล้วนะ
เราโตขึ้นไงเราโตขึ้นเราโตขึ้นตามเวล
มึงโตไวมึงโตไวนะ
เวลสิบแล้วก็เหมือนกับเด็กสิบขวบไอเด็กสิบขวบเสียงเริ่มแตก
นั่นไงตัวอะไรวะ ถอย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 
นี่ไงชื่อมองนะเจอะไรเหี้ย
โอ้ย โยนค้อนตันมาเหรอ
โอ้ ชื่อมองนะเจ
โยนมาทำไมให้อายบ้านนาเล่านวลน้อง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่ต้องกลับคืนมา มาแล้ว มึงไล่กูเหรอ เออโอ้โห ถ้ามึงจะ stop กูขนาดนี้
ชื่อมองเจ
อือหือดังเคน
ชื่อมองนะชื่อมองนะ
เดดวูดกูว่าสะบักสะบอม
เอื้อ
<laughs> ติดพิษตาย
ไม่ มัน skill มั่วเลยทันดูกู ชื่อมองนะเจ
เรียบร้อย เจ็ด เค หลอดกูเกิด เจนโนไซด์ด้วย
มัน skill มั่วนิ่มมาก
โอ้ตังกูสองพันตั้งแต่เมื่อไหร่วะ จิป่าย
หลอดมันโกงไป
ออก ออกอะไรดีวะ บิงดีไหม บิงเป็นติอะไรเงี้ย ไม่พออีกแม่ม บิง สองพันสองร้อยห้าสิบ
มึงอะมึงอยากเออมิ้งก็ได้
ออกบิงเป็นติ
เฮ้ยมึงมาดูม่องนะแจ๊ก่อนนี่
บ้องนะจ๊ะ บ้องนะจ๊ะ the fuck เอ้า ใส่หน้าจอมืดเหรอครับผม อ๋อ ไหนวะ เนี่ย ไม่เอา ดูตอนนี้เดี๋ยวเครื่องค้างอีก เดี๋ยวค่อยดู เดี๋ยวค่อยดู จัดไป